ในที่สุดก็ได้ดูหนังเรื่อง Wicked for Good สักที หนังภาคต่อของ Wicked ที่ผมบอกไว้เลยว่าผมค่อนข้างแปลกใจกับ reaction ของหนังเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่ามีบางที่นั้นก็รีวิวหนังเรื่องนี้ค่อนข้างไปในทางแง่ลบความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้นั้น ผมบอกเลยว่าผมค่อนข้าง enjoy กับหนังเรื่องนี้มากนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเก็บความรู้สึกของ Wizard of Oz ได้ดี แต่ถ้าผมบอกว่าผมแอบเห็นด้วยกับรีวิวในแง่ลบบางส่วนที่ให้กับหนังเรื่องนี้ โอเคก่อนอื่นมาฟังผมอธิบายก่อนว่าผมเห็นด้วยยังไง โดย Wicked for Good นั้นเป็นหนังภาคต่อของ Wicked ที่เรียกได้ว่าหนังภาคนี้นั้น มันดำเนินเรื่องไปเร็วมาก เพราะว่าหนังภาคหนึ่งนั้นมันปูเรื่องมาที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นถ้าใครกลัวว่าหนังเรื่องนี้มันจะดำเนินเรื่องช้าเหมือนหนังภาคแรก คุณไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันไปไวจริงๆ และนั่นก็เป็นข้อดีหนังเรื่อง Wicked for Good เพราะว่ามันเหมือนว่าหนังมันเหยียบคันเร่งมาตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องจนถึงท้ายเรื่อง มันทำให้รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นเนื้อเน้นๆทั้งเรื่อง โดยถ้าให้พูดถึงข้อดีของหนังเรื่องนี้หลักๆ ข้อใหญ่ๆที่สุดก็น่าจะเป็นนักแสดงนั่นเอง เพราะว่าหนังเรื่องนี้นั้นนักแสดงเรียกได้ว่าทำหน้าที่ได้ดีมากแทบทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตัวซินเทีย อารีนา กรานเด โจนาธานเบลลี่ หรือแม้กระทั่งอีธานสเลเตอร์ เจฟโกบุม หรือมิเชลโย ทุกคนนั้นสามารถทำหน้าที่ตัวเองได้ดีหมด แต่ว่าถ้าให้พูดถึงคนที่เด่นที่สุดในภาคนี้ ถ้าคุณคิดว่าเอลฟาบ้าเป็นตัวเด่นในภาคนี้ ผมตอบเลยว่าคุณคิดผิด เพราะว่าคนที่สามารถแสดงได้ดีที่สุดในภาคนี้ และเป็นตัวที่เด่นที่สุดในภาคนี้ นั่นก็คือตัวกินดานั่นเองที่แสดงโดยอารีนา กรานเดใครจะไปคิดว่าในภาคนี้นั้นตัวของกินดานั้นจะเป็นตัวละครที่สำคัญที่สุด และเป็นตัวละครที่ดีที่สุดของภาคนี้หรือจะพูดได้ว่าตัวละครกินดานี้แบกภาคนี้เลยก็ได้ เพราะว่าการแสดงของอารีนานั้นเรียกได้ว่าเป็นการแสดงที่มันถึงขั้นดีมากอ่ะการแสดงของเธอนั้นมันดีจนถึงขั้นอาจจะเข้าชิงออสการ์ได้เลยเพราะอารีนานั้นแสดงได้ดีมากไม่ว่าจะเป็น part ดราม่า part อารมณ์ดีโกรธ part หลาย part ที่แสดงตัวของกินดาออกมาได้ดีสุดเป็น perfect กินดาเลยทีเดียวส่วนตัวของซินเทียนี้ผมว่าตัวของเธอนั้นก็ยังมีบทสำคัญในเรื่องนี้ และการแสดงของเธอนั้นก็ยังแสดงได้ดีอยู่ และผมก็ชอบ moment ของเอลฟาบ้ากับกินดามากที่เวลาสองคนนี้เข้าฉากด้วยกันมันแสดงให้เห็นว่านักแสดงสองคนนี้มันมี chemistry ที่ดีต่อกัน และมันทำให้เรื่องนี้นั้นเป็นหนังที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวเพราะว่าเคมีของสองคนนี้มันเข้ากันดีมาก ส่วนตัวของนักแสดงคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นฟิเยโรบ็อกเนซ่าหรือออสทุกคนนั้นแสดงได้ดีหมด และสามารถทำบทของตัวเองออกมาได้ดี ซึ่งผมว่าขอชื่นชมในแง่นี้ ส่วนเพลงในภาคนี้ก็ยังเพราะเหมือนเดิม มันเป็นเรื่องยากมากที่หนังเรื่อง Wicked for Good นั้นจะสามารถทำเพลงออกมาให้มันติดหูได้เท่ากับภาคแรกได้ แต่ผมก็รู้สึกว่าหนังเรื่อง Wicked for Good นั้นสามารถทำเพลงออกมาได้ที่เรียกได้ว่าทำเพลงออกมาได้ดีมาก เพลงออกมาได้ติดหูเหมือนกัน ถึงแม้ว่าผมจะให้ Wicked ภาคแรกนั้นเพลงมันจะออกมาค่อนข้างติดหูแล้วก็เพราะกว่า แต่เรื่อง Wicked for Good นั้นก็มีเพลงที่มันยอดเยี่ยมไม่แพ้เช่นกัน และมี 1 หรือ 2 เพลงที่ผมเรียกได้ว่าน่าจะเป็นเพลงที่ยอดเยี่ยมที่สุดในหนังของ 2 ภาคนี้เลย และอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดีก็คือผมรู้สึกว่า CG ของ Wicked for Good นั้นมันดูเนียนตามากกว่า Wicked ภาคแรก เพราะว่า CG ของภาคนี้นั้นมันดูแบบสวยมากและมันดูพัฒนาขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็น CG สัตว์หรือเป็น CG พวกปราสาท CG อะไรพวกนี้ที่ผมรู้สึกว่า CG ของ Wicked ภาคนี้มันเนียนตามาก และผมก็ชอบการ makeup costume ทุกอย่างที่เซตเรื่องนี้ออกมาได้ดี และมันให้ความรู้สึกของ Wizard of Oz อย่างเต็มที่ มาพูดถึง Wizard of Oz กันดีกว่า ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าหนังเรื่อง Wicked for Good นั้น มันจะ tie-in บางส่วน หรือมันจะเชื่อมบางส่วนเข้ากับหนังเรื่อง Wizard of Oz หรือตัวของโดโรธีนั่นเอง แล้วผมก็มองว่าทาง Wicked for Good นั้นก็สามารถเชื่อมโยงในเรื่องได้ดีในการเข้ากับ Wizard of Oz โดยสามารถทำให้มันเนียนตาได้ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่เคยดู Wizard of Oz มาก่อน แล้วคุณไปดูเรื่อง Wicked for Good นี้ คุณจะงงอย่างนิดหน่อยอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณควรไปดูเรื่อง Wizard of Oz มาก่อน เพื่อที่จะให้อินกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือผมชอบบทสรุปตอนท้ายเรื่องนี้ที่ผมรู้สึกว่าทางผู้กำกับจอห์นเอ็มชูนะสามารถทำบทสรุปของเรื่อง Wicked for Good ออกมาได้ดีมากและทำออกมาได้สวยงาม ถ้าให้พูดถึงข้อเสียของหนังเรื่องนี้ ถ้าให้พูดตรงๆก็คือหนังเรื่องนี้นั้นมัน drop ลงจากภาคแรกเป็นอย่างมาก เพราะผมรู้สึกว่าหนังภาคแรกนั้นมันมีเนื้อเรื่องที่ดีกว่า มันมีเพลงที่ดีกว่า มันมีตัวละครที่ดีกว่า รู้สึกว่า part ในความรักนั้นใน part แรกทำได้ดีกว่ามาก แต่ก็ไม่ใช่ว่า part 2นั้นมันทำได้แย่อะไร แต่เพียงแค่ภาคแรกนั้นมันทำออกมาได้ดีมากกว่าทุกส่วนจริงๆ มันเลยทำให้ part 2มันดู drop ไป และผมรู้สึกว่าการที่หนังนั้นพยายามที่จะเชื่อมเนื้อหาเข้ากับเรื่อง Wizard of Oz นั้น มันทำให้ส่วนครึ่งหลังของหนังเรื่องนี้นั้น มันออกมาดูพังและออกมาดูวุ่นวาย ก็คือหนังช่วงครึ่งแรกนั้นจะเรียกได้ว่ามันดำเนินเรื่องเป็นเส้นตรงเป็นอย่างมาก และมันสามารถทำได้ดีใน part ของมัน แต่ว่าพอมาถึงตอนช่วงกลางเรื่องจนไปสู่ช่วงท้ายเรื่องนั้น หนังพยายามที่จะเชื่อมเข้ากับเรื่อง Wizard of Oz มากเกินไป มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าหนังมันประสบปัญหากับเรื่องนี้ แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่เป็นความผิดของหนังเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าใครเคยดู Wicked พวกบรอดเวย์หรือ Wicked musical มาก่อน ก็จะรู้ว่าใน musical นั้นมันก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ความผิดของหนังเลย แต่ผมรู้สึกว่าหนังมันน่าจะต่อเติมได้มากกว่านี้นิดหน่อย เพื่อทำให้เนื้อเรื่องมันสมบูรณ์มากขึ้น แต่ว่าพอมาหนังมาทำตามพวก musical พวกนี้มันก็เอาข้อเสียนั้นมาทำด้วย จนทำให้ผมรู้สึกว่าหนังมันค่อนข้างไปเลยจริงๆ อีกทั้งผมรู้สึกว่าการที่พยายามจะเชื่อมเรื่อง Wicked เข้ากับ Wizard of Oz นั้น หลายประเด็นมันมีplot hole ของมัน แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเพราะผมก็ไม่ได้จับผิดมากอะไรขนาดนั้น และผมรู้สึกว่าบางตัวละครนั้นมันควรจะมีบทมากกว่านี้นิดหน่อย เช่นตัวละครของบ็อกหรือตัวละครของฟิเยโรที่ผมรู้สึกว่าบทของสองคนนี้นั้นมันมีน้อยมาก แต่ละคนนั้นก็สามารถทำได้ดีมากตาม screen time ของตัวเอง แต่ว่าบทมันมีน้อยในภาคจนมันทำให้มันออกมาไม่ดูเด่นมากพอ ผมก็เสียดายตัวละครพวกนี้เป็นอย่างมาก และตัวของมิเชลโยที่ผมรู้สึกว่าตอนช่วงของต้นเรื่องนั้น เธอร้องเพลงไม่ได้เลยจนทำให้เพลงนั้นออกมาเสียตอนช่วง part ที่เธอร้อง แต่โดยรวมแล้วการแสดงของเธอก็ยังออกมาดูดี ถึงแม้ว่าบทของ Wicked for Good นั้นจะไม่ดีเท่าบทของภาคแรก แต่ว่าบทของภาคแรกนั้นก็ปูทุกอย่างมาให้บทของ Wicked for Good แล้วจนมาทำให้บทของ Wicked for Good นั้นก็ได้รับความดีความชมของภาคแรก เพราะว่าภาคแรกปูมาให้หมดแล้ว ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน และผมรู้สึกว่า part ของโรแมนติกในภาคแรกนี้น่าจะทำได้ดีกว่า part ของภาคนี้เป็นอย่างมาก ก็ถ้าไม่ได้การแสดงของอาริอาน่าในภาคนี้ ผมน่าจะรู้สึกว่า part ของความรักของภาค 2 นี้น่าจะดูน่าเบื่อไปเลย แต่ว่าเคมีของฟิเยโรแล้วก็เคมีของเอลฟาบ้าสองคนนี้เคมีเข้ากันดีมาก และเรียกได้ว่าตัวของซินเทียนั้นน่าจะเป็นตัวของ Perfect เอลฟาบ้าแต่โดยรวมแล้ว Wicked for Good นั้นก็ไม่ใช่หนังภาคต่อที่แย่ตามที่หลายคนนั้นพูดมา ใช่มันอาจจะมีปัญหาบางส่วนตรงที่ หนังในเรื่องตอนช่วงครึ่งหลังนั้น มันเรียกได้ว่ามันมั่วมากและมันสเปะสปะไปหมด แต่ Wicked for Good นั้นก็เป็นเรื่องที่สนุกมากและสามารถทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อทั้งเรื่องเมื่อเทียบกับภาคแรกที่ผมรู้สึกว่าบาง part มันมีน่าเบื่อ แต่พอมา Wicked for Good นี้ผมรู้สึกว่าหนังทั้งเรื่องนั้นมันค่อนข้างสนุกมาก และเรียกได้ว่ามันจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงแอคชั่น comedy หนังเรื่องนี้มีทุกรสหรือแม้กระทั่ง part ที่สำคัญที่สุดก็คือ part ของมิตรภาพและ part ของดราม่าผมรู้สึกว่าหนังเรื่อง Wicked for Good นี้สามารถทำ part อย่างนั้นออกมาได้ดีมาก มันก็ทำให้ผมพอใจ และผมก็คิดว่าหนังเรื่อง Wicked for Good นี้เป็นการดัดแปลงจาก musical ที่เรียกได้ว่าดัดแปลงได้ดีมาก และทำออกมาได้สมศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นผมมั่นใจเลยว่าถ้าใครไปดูเรื่อง Wicked for Good นี้คุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันสนุกมากจริงๆ และเราก็สามารถเพลิดเพลิน enjoy กับเนื้อเพลงได้ ถ้าใครเป็นแฟนของพวก Wicked หรือเป็นแฟนของ Wizard of Oz ผมมั่นใจเลยว่าคุณน่าจะฟินมากเลยทีเดียว ก็ถ้าพูดถึงคะแนนของหนังเรื่องนี้นั้น ผมจะให้คะแนนหนังเรื่องนี้ประมาณ 8 เต็ม 10 คะแนน น้อยกว่าหนังเรื่อง Wicked ภาคแรกที่ผมให้คะแนนไป 8.5 เต็ม 10 คะแนน แต่ผมมั่นใจเลยว่า Wicked for Good นั้นเป็นหนังที่สนุกและเป็นหนังที่ดีมาก และสามารถชมได้ทุกเพศทุกวัย เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปดูเรื่องนี้ผมมั่นใจเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน